อยู่แค่ 73% นั่นเองแล้วท่านทราบไหมครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยปีหน้ามันจะแล้งเอาเพราะว่า 73% เนี่ย มันโหลดไปที่เขื่อนภูมิพลกับเขื่อน สิริกิติ์เนี่ยเยอะมากภาคตะวันตกแต่เขื่อนที่ภาคอีสานเนี่ย มีน้ำอยู่ประมาณ 30% นั่นเอง ของเขื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฟันธงเลยว่าปีหน้าเนี่ยไม่มีน้ำท่วมแต่ไม่มีน้ำใช้ สำหรับเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมามองประเด็นการลงทุนเนี่ย
ว่าเรา
ปีหน้าคืออะไรปีหน้าผักแพง
ไม่เอาไม่เอาโทรให้หน่อย
ข้าวแพง นะครับ
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
มันไม่ค่อยมีหุ้นให้เล่นใช่ไหมฮะ ผักแพงเล่นอะไรก็ไม่มี
เอา
ข้าวแพงสมัยก่อนก็จะมีคนเล่นหุ้นตัวหนึ่งชื่อเกษตรไม่ทราบมีใครเคยเล่นหรือเปล่า KASET ซึ่งมันก็ราคาหุ้นมันก็เรียกว่า วอลุ่มมันก็หายตายจากไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นประเด็นที่จะบอกก็คือว่า ปีหน้าเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องน้ำท่วมเนี่ยไม่มี ภัยแล้งเนี่ยน่าจะมีแต่ว่ามันคงไม่ได้ช่วยหนุนราคาหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากนะครับ ก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจไทยนะครับ มาสู่เรื่องของตลาดคือจริงๆเราเวลาคุยกันทุกเดือนเนี่ย คุยกันหน้าเดียวเนี่ยครับที่เหลือก็เป็นน้ำจิ้ม ที่เหลือก็อันนี้ก็คือนั่งคุยกันว่าเรามองว่าตลาดจะเป็นยังไงแล้วก็ จะแนะนำให้ท่านทำยังไงนะครับ มาฟันธงเลยแล้วกันว่า2สัปดาห์แรกเนี่ย มีโอกาสสูงที่ตลาดจะลงไปที่ 1,250 จุด โดยการวิเคราะห์ทางเทคนิค แล้วก็การดูระดับของ PE นะครับ ซึ่งมันคือหมายถึงว่าตลาดเนี่ยน่าจะลงไปได้ประมาณสัก35 จุด จากปัจจุบันนะครับ โดยมีปัจจัยเสี่ยงดังต่อไปนี้นะครับมันมีอยู่3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกเนี่ย หลังจากสหรัฐเลือกตั้งแล้วในวันที่ 6 พฤศจิกายนเนี่ย ไม่ว่าโอบามาหรือรอมนี่ชนะก็ตามเนี่ยก็ต้องเผชิญกับปัญหา fiscal cliff มีท่านใดไม่รู้จัก fiscal cliff บ้างครับ อยู่3-4 ท่านนะครับ5ท่าน fiscal cliff เนี่ยโดยภาพสรุปเลยก็คือว่า อเมริกาเนี่ยใช้จ่ายเกินตัวจนชิน นะครับคือใช้จ่ายเยอะมากกว่าที่ตัวเองเนี่ยเก็บภาษีได้แล้วก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเพราะว่ามันยังต่ำกว่าเพดานหนี้ตอนนี้เพดานหนี้ที่โอบามายกขึ้นไปเมื่อ2 ปีก่อนถ้าจำได้เนี่ยมันใกล้จะเต็มละแล้วก็ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าเป็นประธานาธิบดีเนี่ย วันที่6 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับพอสิ้นปีเนี่ยเขาจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ไอ้กฎหมายที่ค่อนข้างบ้าๆของเขาเนี่ยที่ลดภาษีพิเศษเนี่ย มันจะไม่มีละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องขึ้นภาษีประชาชนเนี่ยกลับมาในทางปกติถ้าท่านโดนขึ้นภาษีเยอะนี่ท่านเป็นไงฮะท่านโกรธใช่ไหมฮะ อันดับแรกคือท่านโกรธก่อน อันดับสองคือหลังจากโกรธแล้วท่านมานั่งคิดว่าแล้วฉันจะจัดการรายจ่ายในบ้านยังไง สิ่งที่คนทั่วไปทำก็คือว่าลดการใช้จ่าย การลดการใช้จ่ายก็คือการทำให้การบริโภคของสหรัฐเนี่ย มันจะน้อยลง นะครับก็เป็นปัญหาที่อาจทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ค่อยดีในปีหน้า อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า สหรัฐเนี่ยอาจจะต้องลด spending ลง ลดการใช้จ่ายลงและการลงทุนลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเลือกตั้งมาแล้วไม่มีการพูดชัดเจนว่าจะทำยังไงเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้สามารถที่จะถูกหยิบมา อ้างขายหุ้นได้ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งจากนักลงทุนต่างชาติประเด็นที่สองเนี่ย ต้องตามว่าสเปนเนี่ยจะถูกลดความน่าเชื่อถือลงมาเป็นขยะหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยมันอยู่เหนือขยะแค่ขั้นเดียว ไม่ว่าจะเป็น Moody หรือว่า S&P ก็ตามนะครับ ก็คือ Moody เนี่ยอยู่ที่ Baa3 แล้วก็ S&P อยู่ที่ 3B ลบ คือ BBB แล้วก็ลบนะครับ แล้วประเด็นสุดท้ายที่เป็นประเด็นภายในเนี่ย ทาง KGI มองว่า น่าจะมีแรงขายรับผลประกอบการไตรมาส 3พอสมควร ถ้าดูหุ้นแบงก์เนี่ย รายงานงบออกมาแล้วเป็นยังไง สาเหตุก็คือว่า งบส่วนใหญ่เนี่ยไม่น่าที่จะสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ เมื่อดูจากเครื่องชี้หลักๆ อย่างหุ้นธนาคารหุ้นสยามซีเมนต์ ที่ออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ออกมาใกล้เคียงกับที่คาดนะครับ เพราะฉะนั้นแรงขายรับงบเนี่ยก็อาจจะ เป็นไปได้ที่จะออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของพอร์ต1เดือนเนี่ย ยังคงคำแนะนำคือผมพูดคำนี้ ทุกวันเลยฮะตอนเช้าจนแบบผมหลับตาพิมพ์ได้แล้วคำนี้เลี่ยงหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเลี่ยงต่อไป แล้วก็ ถ้าเกิดท่านจะเก็บเนี่ย รอดูช่วงกลางเดือน ผมคิดว่าหลังจากที่ผลประกอบการออกหมดแล้ว แล้วก็เลือกตั้งสหรัฐไปแล้วเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็กลางเดือนเนี่ย คือถ้าสเปนกลางเดือนยังไม่ขอก็คงไม่ขอไปพักหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางเดือนเนี่ย ท่านจะเห็นภาพว่า ท่านจะซื้อได้ที่ผมคาดหรือเปล่าหรือว่ามันจะคาดผิด คือซื้อไม่ได้เลยลงไป1,200ก็รู้อะ นึกออกไหมฮะอะไรก็คือว่าอย่าเพิ่งไปซื้อ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ก็ให้รอในช่วงกลางเดือนตลาดยังเป็นขาลงอยู่ในระยะสั้นนะครับ กลุ่มที่น่าเข้าไปเก็บเวลาที่หุ้นลงมาแล้วเนี่ยเราให้3กลุ่มนะครับ คือที่ดิน นิคมอุตสาหกรรม แล้วก็พวกคอน sumer ตัวหุ้นที่เราเชียร์อยู่ช่วงนี้เนี่ย ที่ดินเนี่ยเราเชียร์ตัวพฤกษานะครับ PS ซึ่ง น้ำไม่ท่วมแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสในการขายบ้านแล้วก็ขยายธุรกิจที่เป็นบ้านราคาต่ำของเขาเนี่ยได้เยอะ นิคมอุตสาหกรรมช่วงนี้เนี่ยเราเชียร์หุ้นเหมราชนะครับเนื่องจากว่าครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรเขาน่าจะได้ประโยชน์จากโรงไฟฟ้าที่เข้ามา ค่อนข้างมากนะครับ ส่วนตัวค้าปลีกเนี่ยจะเป็นตัวของ CPALL กับ Home Pro นะครับซึ่งเราคิดว่ากำไรในช่วงไตรมาส 4เนี่ยที่เป็น High Season เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างที่จะดี นะครับ ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วธันวาเป็นยังไง ธันวาเนี่ยคงขึ้นนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า จะขึ้นไปชนเป้าหมายหรือเปล่า เป้าหมายที่ทาง KGI มองสิ้นปีนี้คือ 1330 นะครับ 1,330 ซึ่งถ้าเกิดว่าเป้าหมายเราถูกเนี่ยไอตอนที่มันขึ้นไป 1,320 เนี่ยมันควรจะลงไปแล้วครับ เพราะว่ามันใกล้จะชนมูลค่าพื้นฐานนะครับ ประเด็นที่เดือนธันวาหุ้นน่าจะขึ้นเนี่ยจะเกิดจากแรงซื้อของสถาบันในเรื่องของกองทุน LTF แล้วก็กองทุนที่มีการกำหนดเป้าหมายราคาที่เรียกว่ากองทุน Trigger Fund หรือว่า Target Fund นะครับ แล้วก็การที่ต่างชาติเนี่ยมีโอกาสที่เข้ามาเก็บหุ้นได้บ้างจากการหนุนเรื่องมาตรการ QE 3 แล้วก็มาตรการการซื้อพันธบัตรของยุโรปนะครับ สำหรับถ้าท่านจะถือหุ้น2เดือนเนี่ย พลังงานบางตัวก็โอเค อย่างไทยออยล์ นะครับกำไรก็น่าจะดีต่อเนื่องไตรมาส 4แล้วก็ธุรกิจที่อยู่ใน high season นะครับ สนามบินนะครับ ตัวที่เราแนะนำมา AOT เนี่ยมันลงมาช่วงเนี้ยก็น่าเก็บนะครับ AOT ช่วงนี้จะลงมาก่อนเพราะว่า ท่านทราบใช่ไหมครับว่าเขาไปปลด President ออกอีกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องบินเนี่ยต้องถูกปลดผู้บริหารต้องถูกปลดอยู่บ่อยๆ การบินไทยก็ปลด สนามบินก็ปลดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย AOT เนี่ยคือไม่ต้องรีบก็คือรอซื้อช่วงกลางเดือนดูว่าราคาหุ้นมันลงมาเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าท่านไปดูการบินไทยในช่วงที่มันถูกปลดผู้บริหารเนี่ยหุ้นก็ไม่ค่อยดี ช่วงนี้ก็เขาก็เพิ่งปลดไปเหมือนกันนะครับหรืออย่าง พวกโรงแรมเนี่ยก็น่าซื้ออันนี้ก็คือฝากหุ้นเนี่ยในใจผมไว้ให้แล้วกันเพราะว่าอันนี้มันก็เลย scope ของสัมมนานี้แล้วนะครับท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยปีนี้น้ำไม่ท่วมแล้วก็การเมือง ไม่รุนแรงนะครับเซนเทล เอราวัณมิ้นพวกนี้3ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราแนะนำลูกค้าอยู่บ้างในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับจะเห็นว่าผมจะไม่มองอะไรที่เกินเดือนไปมากเพราะว่า ถ้าเขายังไม่ เลิกสัมมนานี้เขาคงจะให้ผมมานั่งพูดทุกเดือนในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคุยกันอีกในเดือนปลายเดือนหน้าแล้วก็ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่ามันจะลงมา 1,250 แล้วน่าซื้อแล้วมันจะฟื้นได้ไหมหรือว่า มันจะลงไปเลยนะฮะหรือว่ามันจะไม่ลงแล้วก็ท่านก็เตรียม กระบองมาตีหัวผมได้ในช่วงเดือนหน้านะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงตามที่สัญญาไว้นะครับก็หลักๆก็คงอยากจะนำเสนอไอเดียประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดท่านมีคำถาม ในเรื่องภาพใหญ่หรือว่ารายหุ้นเนี่ยก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับขอบพระคุณครับ
ครับโอเคคำถามใช่ไหมครับครับผมน้องแอทุกคน
มีการ พิมพ์แบงก์กันเยอะแยะนะครับ มันแทบจะทุกประเทศใหญ่เลย แล้วผลมันจะเป็นยังไง
ผมตอบท่านก่อนแล้วกันว่า ถ้าเอาในแง่ทฤษฎีนะครับ เอาผมจะตอบทฤษฎีกับปฏิบัติ แล้วผมจริงๆผมไม่ตอบคำถามท่านเลยนะผมจะให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านโดยผมจะพูดสั้นๆว่าทฤษฎีกับปฏิบัติต่างกันยังไงแล้วก็ตอบท่านว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ในทางทฤษฎีจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศที่พิมพ์แบงก์มีประเทศเดียวคืออเมริกา เพราะว่าอเมริกาเนี่ยนโยบาย